อือหือเด็ดขาดเลย
รอบจานรอบโลกสัปดาห์นี้คุณเอ๋ขอพาคุณผู้ชมมาเที่ยวมณฑลกุ้ยโจวประเทศจีนที่นี่คือเมืองจ้าวชิงตงเราไปหาของอร่อยๆกินกันที่ร้านโฮถางเปียนร้านนี้โดดเด่นในเรื่องอาหารท้องถิ่นของที่นี่มาดูกันว่าอาหารของชาวต้งที่หน้าตาสวยงามน่ารับประทานแบบนี้รสชาติจะเป็นยังไงไปชิมกันเลยครับ
เราอยู่ที่เมืองจ้าวชิง เจ้าแปลว่าเริ่มต้นหรือว่าสร้างสรรค์นะฮะคำว่าชิงแปลว่าเจริญรุ่งเรืองหรือว่าเติบโตคุณผู้ชมฮะเราอยู่ที่หมู่บ้านของชนเผ่าต้ง เผ่าต้งอาหารเผ่าต้งนี้ตอบได้สามคำ คำแรกคือหลากหลาย หลากหลายคือมีวัตถุดิบหลากหลายหลากหลายถึงเขาบอกมากกว่าห้าร้อยชนิดทีเดียวคุณผู้ชมครับ แล้วเผ่าต้งนี่ทานเปรี้ยวแล้วก็เผ็ด คนที่นี่บอกว่าวันไหนไม่ได้ทานเปรี้ยวทานเผ็ดนะขาแข้งไม่มีแรง นี่คุณผู้ชมนี่จานนี้ก็คือดอง ผักกาดดองผัดกับหมูสับเบาๆนะฮะที่นี่เลี้ยงหมูด้วยนะคุณผู้ชม ชื่อเราเรียกเขาว่าเสี่ยวเสี่ยวก็คือตัวเล็กเชียงจูก็คือหมูตัวเล็กคุณผู้ชมฮะจิ้มกับน้ำพริกตัวนี้จะเป็นข้าวเหนียวแล้วนึ่งข้างข้างล่างเป็นซี่โครงหมูนะฮะนี่ซี่โครงหมู ฮะ ข้าวเหนียวที่นี่จะนุ่มมากเขาว่าไว้อย่างนั้นนะฮะนุ่มมากชิมข้าวเหนียวก่อน เนี่ยนุ่มจริงๆด้วย เม็ดสั้น หนึบหอมนึ่งมากับหมูหมูที่อยู่ข้างล่างคุณผู้ชมดูเป็นซี่โครงหมูเล็กๆอื้อหือ หอมมากหมูหอมมาก อืม ข้าวเหนียวที่นี่อร่อยมากนะครับ เขาเรียกชวนทั่งหยูคุณผู้ชมดูนี่เป็นปลา ปลาหนังนะฮะทานแบบเปรี้ยวๆความเปรี้ยวที่นี่เกิดจากการดองจากข้าวคุณผู้ชมฮะนี่เราเรียกว่าซวนทั่งหยู อือหือเด็ดขาดเลยเหมือนอารมณ์แบบแกงส้มเบาๆคุณผู้ชมฮะมีเผ็ดด้วยแล้วก็มีเปรี้ยวแบบเปรี้ยวแบบเปรี้ยวคลาสสิกอ่ะคุณผู้ชมนะฮะแล้วก็มีเจ้าเนื้อปลาที่เป็นปลาน้ำจืดนะฮะเป็นปลาหนัง โอ้โหอร่อยอืม อันนี้อร่อยมาก แล้วก็ทานกับผักผักที่นี่ปลูกออร์แกนิกนะฮะมณฑลนี้รับประกันได้เลยมาทานผักที่นี่รสชาติอย่างนี้เลย อีกอย่างหนึ่งที่พลาดไม่ได้หมู ชิมหมูกันก่อนหมูนี่คุณผู้ชม เสี่ยวเชียงจู <laughs> ตัวเล็กนิดเดียวคุณผู้ชมเนี่ยเดี๋ยวดูนะจริงๆเขาจะจิ้มกับเจ้านี่ พริกป่นพริกหม่าล่าพริกป่นนี่คุณผู้ชม จิ้มก็ได้ไม่จิ้มก็ได้ถ้าไม่ชอบไม่จิ้มนะฮะ ลองแบบไม่จิ้มก่อน อือหือไม่ต้องจิ้มก็ได้ กรอบ เค็มพอดีหอมมากอืมอร่อยมาต้องสั่งทานเลย นี่คือแป้งแป้งที่ทำจากผักกูดนะฮะแล้วก็ทานกับเจ้าหมูแฮม ก็จะหมูเมื่อกี้เลยคุณผู้ชมฮะเอามารมควันเป็นหมูแฮมแป้งเขายุบยวบหน่อยเหมือนขนมเข่งทอดอ่ะคุณผู้ชมเนี่ยเราทานไปกับหมูคำเดียวกันเลยนะเดี๋ยวลองดู อืมอันนี้อร่อย หอมควัน อร่อยมากคุณผู้ชมนี่คืออาหารจานเด็ดอีกหนึ่งจานนะครับ เป็น ความหลากหลายของข้าวเหนียวที่อยู่ในนี้แล้วก็เป็นจานแรกๆที่เรามาเยือนหมู่บ้านเราจะได้รับประทานจานนี้มีความหลากหลายของข้าวเหนียวนะครับมีปลาหมักเปรี้ยวนะฮะราดไปด้วยพริกเปรี้ยวเรียบร้อยแล้วก็ตรงนี้เป็นหมู นะครับผัดเรียบร้อยทุกอย่างสุกหมดแล้วคุณผู้ชมนี่ดูดีมาก มีข้าวเหนียวสองสีสามสีเลยนะฮะนี่ข้าวเหนียวดำนะครับที่นี่เขานิยมทานข้าวเหนียวนะ มาคนรักข้าวเหนียวสบายเลยมาที่นี่เปิดใช้มือเปิดก็ได้นะฮะ อือหือ เปรี้ยวเผ็ดอร่อยรสชาติเหมือนแหนมเลยโหอร่อยแต่อร่อยคุณผู้ชมอร่อยเลย นี่คือมื้อแรกของชาวเผ่าต้งที่เราเข้ามารับประทานคุณผู้ชมเราอยู่ที่ร้านหัวถางเปียนรสชาติแบบนี้เลยฮะ